พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจสอทนะคะเมื่อวานก็มีการแถลงข่าวว่าจับเพจขายยาแก้ไอเถื่อนมีการเปิดร้านขายทุกอย่าง ยี่สิบ บาทเนี่ยบังหน้า งานในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่บอกว่าของกลางเนี่ยเยอะทีเดียว เจ็ดพันหกร้อย กว่าขวดคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะคือสืบเนื่องมาจากทางเจ้าหน้าที่ได้มีการสืบสวนและพบว่ามีการลักลอบจำหน่ายขายยาแก้ไอทางออนไลน์ผ่านทาง Facebook Fanpage ชื่อว่าคลังยาสมใจนึกหรืออีกชื่อหนึ่งคือทิโคทวัน ก็ได้มีการสืบสวนสอบสวนกระทั่งมีหลักฐานเชื่อมโยงไปยังสถานที่จัดเก็บและสถานที่จัดส่งเจ้าหน้าที่ก็รวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างขออำนาจศาลเข้าทำการตรวจค้นร้านขายของทุกอย่าง ยี่สิบ บาทอยู่ในพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ทันทีที่เจ้าหน้าที่เข้าไปถึงพบนายสุธีพร้อมกับของกลางเป็นยาแก้ไอบรรจุอยู่ในลังกระดาษ เจ็ดพันหกร้อย ขวดคือเบื้องต้นเนี่ยนายสุธียอมเปิดเผยข้อมูลแค่เพียงว่าตัวเองเนี่ยจำหน่ายของกลางดังกล่าวราคาขวดละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทแล้วก็อ้างว่าเภสัชกรเนี่ยมีการสั่งยาแก้ไอมาจากแหล่งผลิตเลยนะโดยสั่งมาเดือนละไม่เกินหกร้อยขวดแต่เจ้าหน้าที่ก็สอบสวน ถามข้อมูลว่าตกลงเนี่ยแหล่งผลิตอยู่ไหน หรือข้อมูลเชิงลึกกว่านี้ นายสุธียังไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลเรื่องของแหล่งผลิตรวมไปถึงข้อมูลเชิงลึกแต่แต่อย่างใดค่ะสำหรับยาโปรโคดิล เป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่นนะคะคือหลายคนงงคุณพ่อคุณแม่งงและไอ้โปรโคดิลเนี่ย เด็กมันไอกันบ่อยเหรอแล้วกินแล้วมันหายหรือยังไงปรากฏว่าไอ้โปรโคดิลที่นิยมในหมู่วัยรุ่นเนี่ยค่ะ มันมีตัวยาสำคัญอยู่ในนั้นผสมอยู่คือโปรเมทาซีนไอตัวโปรเมทาซีนเนี่ยมันออกฤทธิ์คล้ายๆกับยารักษาอาการทางจิตเวช เขาไม่ได้เอายาแก้ไอเนี่ยไปดื่มเพียวๆแต่เขาเอาไปผสมกับน้ำกระท่อม เด็กๆวัยรุ่นทราบไหมคะเขาเรียกว่าอะไร สี่คูณร้อย อืมแล้วพอเอาไปผสมกันแล้วดื่ม ฤทธิ์ของมันนะคะจะคล้ายกับยารักษาอาการทางจิตเวชที่มีผลข้างเคียงคือเราจะรู้สึกง่วงๆซึมๆยิ่งถ้าเอาไปผสมกับเครื่องดื่มคาเฟอีนหรือว่ายาชนิดอื่นๆที่มันมีฤทธิ์ทำให้ตื่นตัว พอเด็กวัยรุ่นดื่มเข้าไปลักษณะคล้ายอะไรรู้ไหมคะ ดื่มเหล้าอะค่ะเหมือนคนดื่มเหล้า อาการก็คือเหมือนเราดื่มเหล้าหนักๆอะนะเริ่มจะเมาอะง่วงง่วงมึนมึนสลึมสลือมึนเมาคล้ายแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นเหมือนกับคนเมาเหล้าเลยค่ะทีนี้เนี่ยถ้าดื่มเข้าไปบ่อยๆเสพเข้าไปบ่อยๆสิ่งที่ตามมาก็คือผลกับสุขภาพระยะยาวนะคะ ถ้า หนักกว่านั้นอาจจะมีอาการหลอนประสาทเลย คือประสาทหลอนขึ้นมาเลย เป็นอันตรายกับตัวเองไม่พอเป็นอันตรายกับสังคมด้วย ทีนี้การจำหน่ายยาแก้ไอแบบนี้ค่ะ มันจะต้องมีใบอนุญาตขายยาแผนปัจจุบันของกระทรวงสาธารณสุข ไม่เช่นนั้น ถือว่าคุณเป็นการฝ่าฝืนพรบยามาตรา สิบสอง คือห้ามผู้ใดผลิตขายหรือนำสั่งเข้ามาในราชอาณาจักร ซึ่งยาแผนปัจจุบัน คนที่ฝ่าฝืนมีโทษตามมาตรา หนึ่งร้อยเอ็ด นะคะ ก็คือจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท แต่พออ่านแบบนี้แล้วอ่ะ หลายคนมีความคิดเห็นเดียวกันเลย โทษน้อยไปไหมอ่ะ โทษน้อยนะ ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเอง แล้วไอ้ที่เขาเราไปตรวจเจออ่ะ เจ็ดพัน กว่าขวด สั่งมาเดือนละหกร้อย นี่เขาต้องตุนไว้กี่เดือน แล้วเป็นความจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเดือนละหกร้อย แต่ที่ไปเจอ เจ็ดพัน กว่าขวด เจ็ดพันหกร้อย ถ้ากระจายไปยังวัยรุ่น เขาจะทำลายอนาคตของชาติขนาดไหน คือหลายคนบอกว่าจะเป็นไปได้ไหม ปรับเพิ่มโทษ เอาเดี๋ยวเรื่องนี้ค่อยว่ากัน แต่ว่าถ้าหากว่าใครมีเบาะแสนะคะ ไม่ว่าจะเจอทางโลกออนไลน์ หรือว่าไปพบเห็นเลยว่าร้านนี้ต้องสงสัย แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ บอกเบาะแสเจ้าหน้าที่ตำรวจซะหน่อย เราจะได้กวาดล้างค่ะ